สวัสดีครับผม Flug Channel เองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกล้งหื่นใส่แฟนนั่นเองนะครับ ทุกคนอยากเห็นใช่ไหมว่าผมหื่นใส่แฟนแล้วแฟนผมจะเป็นอาการยังไง วันนี้เนี่ยผมจะทำให้ทุกคนรู้ว่าแฟนผมเป็นคนยังไง เดี๋ยวทุกคนก็มารอดูกันว่า มันอะ จะทำอะไรผมหรือเปล่า ตอนเนี้ยผมขออย่างเดียวขอแค่ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมพอ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปก็ยิ่งกดกระดิ่งยิ่งดีนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไงเพื่อผมทำคลิปต่อไปไง แต่วันเนี้ย ผมอะจะหื่นสมัน ทำให้มันรู้ว่า มันไม่กล้าหื่นกับผม วันนี้แหละ เพราะบ้านใจกล้าไงวันเนี้ยจะหื่นสมันแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวทุกคนรอดูว่ามันจะเป็นไง ถ้าชอบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ผมพอโอเคป่ะเรามารอดูกัน
นะ
เธอ
โอ้เบบี้จะติดโอ้ย
คืนนี้ให้ไหม อย่า นี่นะ
อย่า
คืนนี้ขอทีนะ ให้ทีไหม พูดกับว่าให้ทีหนึ่ง
ไม่
จะไม่ถ่ายนะ อะไรวะ
เธอ
ก็เขาอยากอ่ะ
ไม่อยาก
เอ้าเขากินยาเนี่ยหรือเปล่า เขากินหมูกระทะปุ๊บแล้วเขาอยากเลย ดูชุดเซ็กซี่ด้วยวันนี้
แล้วขับรถออกไปไหน
เอาตังค์มาให้นู่น
เอาตามให้ใคร
ให้ที่ซื้อไก่มาไง
ไก่อะไร
เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องเอานี่ก่อน
ไม่ซื้อไก่ที่ไหน
พูดกับว่าให้ก่อนเดี๋ยวบอก
ไม่
ให้ทีนึง
ไม่ พูดมา ขับรถไปไหน
มันเหม็น
ไอ้เหี้ย
มันเหม็น
ไปไหนก็ไปไหนก็ไป
คนดูไม่รักฟุกนะ ไม่หล่ออะ หล่อนะ นี่เป็นไง เอา
โอ๊ยไปไหนก็ไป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 
ก็บอกสิว่าให้เขาทีหนึ่ง
ไม่
ถ้าให้เขาทีนึงปุ๊บเข้าไปเลย
ไม่ให้
ทีเดียว เธอสวยขนาดนี้
ตอแหล
ขอทีนึง นี่นี่ นี่ เธอเขาอยากจริงนะเนี่ย
แล้วก็ไปกิน
ถอดเสื้อเลยได้ปะ ไป อาบน้ำไป
ฟุกอย่ามากวน
ไปเดี๋ยวเขาอาบน้ำให้ไป ไปเดี๋ยวเขาอาบน้ำให้เอาไหม เธอ
นี่อย่ามาใกล้
โอ้ เย็ดแม่
โอ้โห เห็นนมไม่ได้เลยเห็นนมสาวไม่ได้เลยของขึ
อะไร อะไรมั่วเธอ
้น
ให้มาละทีหนึ่ง
ไม่
ให้ทีนึงปุ๊บไม่ถ่ายไม่อะไรเลย
โอ้ยถ้าให้เธอเขาเอานิ้วแหย่ของตัวเองเล่นจะดีกว่า เฮียเหมือนหนอนชาเขียวแม่อยากมาเอาคนอื่นเขากินดึดดึด
เธอ อย่า 5 6 5 6เอาดิ 5 6 5 6 5 6
โอ้ห้าหก นิ้วตีนห้าหกไอ้เหี้ย
5 6 5 6
เหมือนไส้เดือนอะ
เธอ ให้เขาทีหนึ่งจริง
ไม่
ให้เขาทีนึงปุ๊บเขาแบบไม่อะไรเลยไม่กวนเลย
ถ้าให้เธอเขาเอานิ้วเขี่ยเล่นจะดีกว่า
จริงปะ
เออ
เอา ให้ทีหนึ่งก็ไม่ได้ไง ฮะ เออ แค่ทีเดียวเอง เธอถ้าวันหนึ่งอะถ้าเขาไม่อยู่เธอจะเหงาไหม เธอจะเหงาวะ
ไม่เหงา
เธอจะขาดแต่เลย มันของขาดอะ เออ ของขาดอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ก็ไม่เคยขาดนะ
เธอ จริง แต่คืนนี้ขอนะ
เอานิ้วเขี่ยของตัวเองเล่น
แต่คืนนี้ขอนะ ให้ไปเนี่ย ให้ไหม
ไม่มีความรู้สึก
เขาอยากกันเนี่ยจริง ไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำเร็ว
เธออย่ามาเล่นอะไรพี่ลืมพี่ลืม
ก็บอกไปอาบน้ำไง เร็วๆมันเหม็นเนี่ยเพิ่งกินหมูกระทะเสร็จอะ เร็ว เขาอยากเนาะ จะให้หรือไม่ให้ ต้องให้ข่มขืนใช่ปะ ฮะ ต้องให้ข่มขืนใช่ไหม ตกลงจะให้หรือไม่ให้
โอ้ย
<laughs> อะไร อะไร
โซโลเซเลอยู่เราเว้ยอื้อกู
เออ จะให้หรือไม่ให้อย่าเล่น
อี
อย่าเล่นเอา เฮ้ยอย่าเล่นง่ะ
นี่
อย่าเล่นนะ อย่าเล่น อย่าอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อี อีตาย
เจ็บ เล่นหน้า โอเคครับ ทุกคนแล้วก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นคนไง เดี๋ยว ผมขอจบคลิปแค่นี้พอเดี๋ยวผมไป3-3ก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะโอเคปะเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปต่อไปให้ดูใหม่ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะน้องๆ